สวัสดีครับผมป๊อตภูริพัฒน์นะครับ จะมาแนะนำวิธีการทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ถูกต้องได้ผลดีและสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์กับร่างกายนะครับ ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงผลิตมาจากสมุนไพรจีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติมีสมุนไพรชั้นเลิศมากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับ มีคุณประโยชน์มหาศาลมีความปลอดภัยสูงต่อร่างกาย สามารถทานร่วมกับยาจากทางโรงพยาบาลที่เราทานอยู่ได้นะครับ ให้เว้นช่วงห่างกัน สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงก่อนและหลังการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง สอง ชั่วโมง คือพวกนมทุกชนิด หัวไชเท้า หัวไชโป๊ อาหารหมักดองทุกชนิดนะครับ หลังจาก สอง ชั่วโมงไปแล้ว เราสามารถกลับมาทานได้ตามปกตินะครับ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคเกาต์ควรงดมะเขือทุกชนิดไปตลอดที่ท่านดื่มยานี้นะครับ แต่ถ้าหากเราเผลอทานของแสลงเข้าไป ก็ไม่ได้มีผลร้ายแรงอะไรกับร่างกายนะครับ เพียงตัวยาในยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงจะออกฤทธิ์ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ หรืออาจทำให้ได้ผลน้อยจากการดื่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ถูกต้องกันนะครับ เมื่อเราได้รับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง ให้เราเขย่าขวดทุกครั้งก่อนดื่มนะครับ เพื่อให้ตัวยาที่ตกตะกอนได้มีการกระจายตัวเข้าด้วยกันนะครับ ในสัปดาห์แรกให้เราดื่มที่ปริมาณ ห้า ซีซี ของถ้วยตวง ผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นค่อนแก้ว ก่อนอาหาร สามสิบ นาทีนะครับเพื่อเป็นการปรับสมดุลของร่างกาย ดื่มเข้าไปช่วงแรกจะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะเคสส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นภายใน สามถึงเจ็ด วัน ซึ่งเป็นผลดีกับร่างกายไม่ใช่อาการแพ้ยานะครับ แต่หากท่านใดดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกเฉยๆ แสดงว่าร่างกายของท่านแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ หรือบางกรณีดื่มยาผิดวิธีก็ไม่เกิดผลใดๆนะครับ และเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สอง ให้เราเพิ่มปริมาณเป็น สิบ ซีซี ผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นค่อนแก้วอยู่นะครับ และเมื่อเข้าสู่สัปดาห์ที่สาม ให้เราเพิ่มปริมาณเป็น สิบห้า ซีซี ไม่ต้องผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่น หรือจะผสมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้นะครับ และให้เราดื่ม สิบห้า ซีซี ไปตลอดนะครับ ทุกครั้งหลังทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง อย่าทานน้ำตามไปเยอะนะครับ เพราะจะทำให้ตัวยาเจือจาง สิ่งสำคัญคือ ทานยาให้ต่อเนื่อง อย่าหยุดยาและลดยา หลีกเลี่ยงอาหารแสลงทุกชนิดนะครับ เพื่อให้ตัวยาออกฤทธิ์ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ถูกต้องและได้ผลดีกับร่างกาย หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการใช้ สามารถโทรปรึกษาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง หรือทักไลน์มาคุยกันได้ที่เบอร์ไลน์ภูริพัฒน์สองห้าหนึ่งเจ็ด ยินดีให้คำปรึกษาและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกท่านครับ ครับ ผมป๊อตภูริพัฒน์สวัสดีครับ